ทะเบียนถือบ่เช็คทะเบียนให้แน่ถือบ่
เดี๋ยวเบิ่งอยู่ครับ แม่นครับ7090
สมาร์ท 20 ว2 ว2 20 12นี่ได้ เอกปัญญาเป็นเอกปัญญา พอดีหลังรับแจ้งนะครับพอดีเห็นสภ.สหัสขันธ์ประสาน0191นะครับ ว่ารถ ของโยมมาทำบุญที่วัดในเขตสหัสขันธ์นะครับแล้วก็มีพระขึ้นขับแล้วไปทางมุ่งหน้าไปทางกาฬสินธุ์นะครับ มีเบอร์คนแจ้งนะครับได้ประสานกันตรวจเช็ค GPS นะครับบอกว่ามาทางคำไผ่แล้วก็มุ่งหน้ามาทางอำเภอสมเด็จนะครับ หลังรับแจ้งก็ร่วมกับอาสาแล้วก็รถเฉพาะกิจนะครับ ไปรออยู่ตรงแยก ทางเข้ามอกาฬสินธุ์นะครับ ตรง ประมาณ30 นาที รถคันดังกล่าวนะครับมุ่งหน้ามาทางหนองพ่ออ้อมนะครับ จะเข้าสมเด็จนะครับผ่านมาด้วยความเร็วนะครับ โดยสังเกต ที่ ด้านคนขับเอากระจกลงนะครับโดยเป็น แต่งกายเหมือนพระนะครับ มุ่งหน้าเข้ามา แล้วก็พอมา กู้ภัยร่วมใจประสานทางสภ.สมเด็จ แล้วก็ชุดสายตรวจรถยนต์ของสภ.สมเด็จนะครับร่วมกัน ไล่ติดตาม จนมาถึงสี่แยกไฟแดงสมเด็จนะครับ ทางตู้ยาม สี่แยกสมเด็จ ได้ทำการสกัดจับร่วมกับชุด20แล้วก็กู้ภัยครับ
เจริญพรญาติโยมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ชมเรื่องคลิปที่ผู้สื่อข่าวได้นำออกไป กรณีที่มีพระขับรถของโยมออกไป แล้วก็มีการเดินทางออกไปเนื่องมาจากว่าศูนย์ ที่เป็นสถานฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตของกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ในนามของศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนาสากลเวชธรรม อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นศูนย์ที่เรารับการส่งต่อผู้ป่วยจากส่วนของราชการ ที่ผู้ป่วยถูกส่งมาจากศูนย์บำบัดต่างๆแล้วกลับมาในชุมชนเขาไม่กินยาเมื่อเขาจะมีผลข้างเคียง แล้วก็ศูนย์ของเรานี้ ทำสืบเนื่องมาจากพรบ 2022 เป็นศูนย์สงเคราะห์พอพรบ 2014 นี้เขาเรียกเป็นสถานฟื้นฟูซึ่งกรณีนี้เนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติท่านก็ลงมาเยี่ยมให้กำลังใจในการทำงานทางด้าน เลขาธิการสปสช.ก็ลงมาดูงานแล้วก็ทางด้านสบยช.ก็มาดูงานศูนย์ของเราอยู่ในความดูแลและความเอาใจใส่ความอุปถัมภ์ค้ำจุนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็มีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเป็นจังหวัดที่จะมีการบริหารการจัดการที่เป็นเอกเทศเนื่องจากว่าในอดีตเราเคยเป็นจังหวัดปลอดยาเสพติดมาก่อน เพราะฉะนั้นกฎกติกาบางอย่างที่กฎกติกาประชาชนของเราเนี่ยเรายังใช้กันอยู่ เพราะฉะนั้นกรณีที่พาออกไปนี่คือผู้ป่วยที่เคยเข้ารับการบำบัดแล้ว ของภาครัฐแล้วเขามีปัญหาในครอบครัวก็ได้รับคำแนะนำจากข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ว่าควรจะเอาไปบวชไว้ที่ศูนย์เวชธรรม เราก็เอาเขาผู้ปกครองก็เอามาแล้วปุ๊บเราก็ทำการ อุปสมบทให้การอุปสมบทนี้ปุ๊บกติกาของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือเมื่อพระผู้ใหญ่ระดับเจ้าคณะจังหวัดผู้ว่าการจังหวัดสจต่างฝ่ายที่เห็นร่วมกันว่าเราควรจะเอารูปแบบตัวนี้เป็นจุดสุดท้ายในการเลือกที่จะช่วยปัญหาให้ผู้ที่ติดยาเสพติดนี้เขาจะต้องกินยาตรงตามเวลามีการดูแลแล้วก็มีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจเขาเรียกว่าใช้ธรรมชาติบำบัด แล้วที่นี่ปุ๊บเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ก็คือผู้ปกครองของคนป่วยอยู่คนหนึ่งที่เขาบำบัดเสร็จแล้วเขาไปเรียนรัฐศาสตร์เป็นพระ เขามาเยี่ยมลูกเขากำลังเอาอาหารออกส่งอยู่ มาถวายพระ ซึ่งปีนี้เรามีคนป่วยอยู่25รูปกับโยมอีก5คนอย่างเงี้ยคือว่าเยอะพอเยอะแล้วปุ๊บเราก็ ไปเรียกน้องเขาซึ่งอยู่ในระหว่างที่กำลังดูสภาพของเขาว่าเขามีสภาพทางไหนซึ่งวันจันทร์นี้เราก็จะเอาเขาเข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้หมอจิตกลุ่มจิตเวชได้พิจารณาแล้วก็เอายาออกมาใช้ได้ระหว่างนี้น้องเขายังคุม ประพฤติยังไม่อยู่คือสติมันยังไฟเฟือนเพราะปกติแล้วผู้ที่บำบัดยาเสพติดเนี่ยในช่วง7วัน15วันนี่ถ้าเขาไม่ได้รับตัวยามาในการผ่อนคลายเขาจะรีบเรียกร้องหาสิ่งเหล่านั้นซึ่งน้องอยู่ในสภาพแบบนั้นก็ด้วยความตัดสินใจโดยกระทันหันก็ขึ้นไปขึ้นรถ แล้วก็สตาร์ทรถออกไปสตาร์ทรถเรือออกไปพี่เลี้ยงก็วิ่งตามมันไม่ทันพอไม่ทันเขาก็เลยไปลักษณะอย่างนั้นแล้วลักษณะภาคีที่สำคัญที่สุดของเราก็คือข้าราชการตำรวจยังเป็นพระเอกในเรื่องของการทำงานของเรา ก็เราก็ประสานไปที่ภาคส่วนแรกก็คือสภ.สหัสขันธ์ท่านก็ได้ส่งรองสารวัตร ปาบอกมาดูเราก็ติดตามกันไปแล้วก็ได้มาซึ่งรถแล้วก็น้องเขาไม่ได้รับอันตรายอะไรแต่รถก็มีความเสียหายเป็นธรรมดาแต่เนื่องจากว่าเจ้าของรถนั้นก็เป็นผู้ปกครองของพระลูกศิษย์ที่อยู่ตรงนี้ที่เขาเรียนรัฐศาสตร์การปกครองเขาก็ คือเราจะพูดภาษากันรู้เรื่อง ว่าส่วนไหนมันหนักมันเบาเราก็จะดูแลต่อซึ่งกันและกันไม่ได้จะว่าเป็นปัญหาของทางด้านสังคมต้องขอบคุณคำว่าขอบคุณสำหรับนี่คือขอบคุณของคณะทำงานของข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการนำของพลตำรวจตรี ศิรสันเยื้อนสกุลชัยแล้วก็ผู้กำกับของสภ.สหัสขันธ์ก็คือท่านผู้กำกับทิติแล้วก็รองผู้กำกับอุดรหนูนินอุดรหนูคำแล้วก็ตำรวจเราน่ารักเราก็ช่วยเหลือกันไปอันนี้คือสภาวะของปัญหาที่มันเกิดขึ้นถามว่าเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ไหมสำหรับกาฬสินธุ์แล้วเราไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นปัญหาที่ทุกภาคีต้องช่วยกันใครคนใดคนหนึ่งจะแก้ปัญหาโดยไม่ได้ ในผู้สื่อข่าวของไทยรัฐมาถามก็จะให้ข้อความว่าอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนจังหวัดไหนแต่คนน้องที่มาเนี่ยเขาอยู่ลำลูกกากรุงเทพมหานคร ซึ่งศูนย์เรานี้ค่อนข้างจะเป็นศูนย์ที่มันเป็นภาคีอยู่ทั่วทุกสี่ภาคเราจะมีการถ่ายโยงกันระหว่างภาคเหนือภาคกลางภาคใต้โดยการเป็นพี่เลี้ยงนั่นก็คือสวยชก็คือสถาบันธัญลักษณ์ที่ปทุมธานีโดยท่านผู้อำนวยการสรายุทธ เราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีองค์ความรู้กันอยู่ตลอดเพราะนั้น